คนนั้นน่ะ
ตกเบ็ด
ตกเบ็ดจริงเหรอได้เปล่า
ไม่ได้
<laughs>
แต่ที่รู้ๆคือ มันว่าอยู่กบยาง
นู่นนะพ่อว่าวพ่อ
พ่อมองไม่เห็น
ว่ามันสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าไงเลย สาหร่ายทะเล
ได้ยินแต่เสียง
ยังไม่ได้ยินเสียงนะ
ดีดอีกแล้ววางดีดตานะ
เฮ้ยผู้ยา
ไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้ไหม
ไม่รู้อ่ะซัดเป็นชั่วโมงแล้วแหละ
ก็ยังไม่เหมือนเราซักไปต่อๆได้เนาะ
เมื่อวานน้องซัดกับตัวนี้ก็ได้
ไม่ทำไมเต้ไม่เอาที่ตกปลาช่อนมาเอาตัวเดิมมา
เอาตัวนี้แหละตัวโปรดเลย ตีในผักบุ้งได้ด้วยดู
ตกได้ง่ายเหรอ
โอ้ตาย ไม่เหมือนช่วงนู้นดูช่วงนู้นอะกระโดด มีกบกระโดดแล้วก็
เพราะว่าปลามันอยู่ลึก
ได้มีเหยื่อไหมอ่ะ
มีอะไรมีอีก4ตัวนะพ่อเอ้ยมีอีก3ตัว
เหยื่อน้องนั้น
ทำไมไม่ต้องไม่เอาหนอนมาแขวนกันไปนะ
เอาหนอนมาทำไมอ่ะ พ่อนั้นไม่ทำบาป หนอนอ่ะ
จะโดอยู่ในนั้น
แม่ของพี่ซันกัดในป่าผักบุ้งนะ
จะโดอยู่ในนั้น
ลมแรง
น้องๆถ้าใครอยากมาได้หลังบ้านพี่เฟรม
หลังบ้านพี่เฟรมอยู่ไหน
นี่ลมเย็นมากเลยนะทุกคนนะ
ลมเย็นเพราะฝนจะตก
ขอลองบ้าง ขอลองหมุนบ้าง
อย่าหมุน
ข้าวมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็อย่าหมุนแรงหมุนช้า
ๆนู่นไงเห็นละเห็นละเห็นละ
ๆมาแล้ว ข้าวมาแล้ว
ได้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อน
มา
ไหนไม่มีปลาน่าจะเขาเอา
ก็เอาไป
แหมา
สแตกเลย
เอาแหมาเหวี่ยงไปหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะสิ มันมีน้ำเยอะเราไปหาอีกไหม ที่นี่มันมีเราไปหาอีกบอก แม่น้ำอ่ะ
มีอีก แม่น้ำ
แต่ว่าเราตกไม่ค่อยได้
ระวังคม
สมัยนี้เขาใช้แต่แหเพราะแหทำยากตกยากมาก
ระวังเข้ามือนะ โอเค
นี่ซื้อที่ร้านลิงนกแก้ขัด
แก้คัน ไม่ใช่คันไม้คันมือ
ใช่ ถ้าคันไม้คันมือไม่รู้เหยื่อประเทศไหนแล้ว
แปลก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราพ่อ
ก็มองไม่เห็น
นู่นน่ะ
มั่วน้องชี้มั่วหมด เสียงดังอยู่ฝั่งนี้
เต้มองเห็นหนูคนเต้มองเห็นหนูคนเดียวพวกเรามองไม่เห็นกันเลย
เสียงดังอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ข้าได้ยินเสียงเหมือนมีปลาว่ายว่ายอยู่
อ่าฮะ
อันแต่พอมัด
เต้ลองไปตกที่บุ๋มๆนั่นดิ
ถ้าเชือกยาวสักสองม้วนน่าจะสูงเห็น
อาจจะได้ปลาก็ได้นะ
ฮะพ่อดูดเส้นยาสองม้วนเหรอ
ไม่ใช่สายว่าวนู้น
ม้วนสองยายาสองม้วน
จะมองเห็นจากตรงนี้ ได้ยินแต่เสียงแอกดังแว่วแว่วแว่ว
เต้บอก ปกติปลามันจะแอบอยู่ตรงต้นไม้อะ
อ่านชะโดเปล่าตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เบ็ดไม่หักก็ขอให้ไม่หัก
เรียบร้อย คาดว่าเรียบร้อยอะ บางทีแล้วถ้าเราตกปลาได้เราจะเอา ไปปล่อยใช่ไหม
ปล่อยเลย
ตกเล่น
ตกแบบว่านุก
ว่าครูจะกินเหรอ
ตกกีฬา
โอ๊ย
กินไม่ว่านะ พ่อครูถามว่าเฮ้ยไอ้ครูเองเอาปลาอย่างไรเองบอกว่า เองก็บอกว่าไปตกกับเพื่อน
แล้วข้าก็จะเอาไปแกงส้ม
แกงส้มมันไม่อร่อยต้องกินจ้ำปลาแดกกับปลา
<laughs>
เฮ้ยมันเป็นอะไรไม่ได้
พ่อเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว ไปคลองอื่นไหม
นู่นนะครู
จะมืดแล้วนะ
บางทีไปคลองตรงนู้นได้ไหม เข้าใจปะ
ตกตรงนี้ก็ไม่ได้หรอก
ไปดีกว่าไปที่ไป
คลองไหนอ่ะ
ตรงนั้น
ไปตรงนู้น
เอาเดินไปเลย
อ้าวแล้วรถเนี่ย
จะค่อยไปเอาไม่ไกล
อุ้ย มันเข้า
มีไหม
มองเห็นชัดมาก
มันปลาช่อนอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้เห็นตอดอยู่ตัวหนึ่ง
ไปตกไหมแต่ว่าเราไม่มีเหยื่อปลาช่อน
เนี่ยเหยื่อตกปลาช่อนนี่
แต่ว่ามันเป็นกบยาง
กบยางก็ปลาช่อนกินเลย
อุ้ยโคตรไก่ วันนี้จะตกได้ไหมนะ
โอ้ ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกไอ้กูน่ะพ่อน่ะ
เห็นชวดมาหลายวันแล้วเนี่ย
หลายวันแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตกต่อตรงหน้าบ้านตรงตาม ร่องคลองตรงหน้าบ้านที่เป็น
ลมเย็นหนาวไหมที่หนาวปะ
หนาวทำไมอ่ะ
บางทีเราลืมใส่เสื้อ หนาวนะ ตรงนี้ก็น่าตกนะแต่ว่าน้ำมันเป็นขุ่นๆแล้วอะ
พ่ออยู่ไหนวะ
ตรงไหนมีปลา
ได้ยินแต่เสียง
ตรงไหนมีปลาบ้างนะ
เออ ตอนนั้นไม่ยังเห็นอยู่เลยตัวเลยถ้าสายตาก็ได้
อุ้ยเต้มันเมื่อกี้มันอะไรแล้วมันก็ฟิวไปเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่มีที่ไหนจะตกได้เลย
ต้องรอเลยภู
น้องภูแม่ตามป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าซัดแค่รอบ
ฮะ
แม่จะตามไหม
แม่ไม่เคยออกมาข้างนอกเลย
จะไม่ตามมันน้องไปไหน
ขนาดน้องไปไกลๆกับเพื่อนแม่น้องยังไม่ด่าเลยแม่น้องถามว่าไปไหน
แล้วไปกรุงเทพอะ
ถ้าเกิดใครขโมยน้องไป
เออกูไม่กลัวใครจับตัวไป
เขาจับตัวไป
เดี๋ยวเขาบอกว่าประยุทธ์ลูกน้องประยุทธ์จับผิดคนเลย
<laughs> นางมั่วแล้วน้องเต้
เขาวิ่งเลยวิ่งเหมือนพี่ตูนอะ
น้องคนแปลกหน้าน้องอย่าเที่ยวไปนะเขาจับขึ้นรถตู้พาไปขาย
วิ่งเหมือนพี่ตูนเขาหลอกเลย
เขา
นะ
เรา
หลอก
ก็บอกว่า
ให้กินขนม
แต่ว่าเราไม่ได้กิน
อ่ะแล้วถ้าเองหิวอ่ะ
ถ้าหิวก็ไม่ต้องกินแหละ เราแค่บอกว่าไม่กินครับหิวไม่หิวครับ
แล้วเขาก็เอาผ้าปิดปากเอง
ข้าก็วิ่งสิรออะไรล่ะ
วิ่งบ้าอะไรอ่ะ เขาหาคนที่โง่ๆนิดนึงดู
แล้วข้าไม่โง่นะ
เออ ก็ดีนะถ้าเองไม่โง่ เขาหาคนที่โง่ๆดูเขาไม่ได้ถาม ไม่ได้หาเอง
น้องกลับดึกก็ได้
เต้
บางทีมันไม่มีปลาเลยอะ
ในมีปลาน้อย
เฮ้ยแต่หรือว่าเราตกจากนั้น
ก็มา
เราก็วางเบ็ดไว้แล้วเราก็ไปเลนในแม่น้ำก่อนจากนั้นพอมันตกได้เราก็มาหมุนเลยไหม
ได้หรอก
เราเห็นในคลิปเขาทำกันอะ
มันต้องใช้เหยื่อนั่นนะพ่อนะมันต้องใช้เป็นแบบเกี่ยวไส้เดือนนะ อึ๊บรู้แล้วต้องทำยังไงต้องปิดหน้ารอบปลาหลังตอนนี้ไม่ได้
วันนี้จะตกได้ไหมเนี่ย น้องๆน้องๆไม่ต้องมาแล้วที่ว่าตกไม่ได้หรอกวันเนี้ย
<laughs> จอกระเปียกหัดตกปลา
เหมือนพวกเรามาเที่ยวยังไงก็ไม่รู้อะเราว่าไม่ได้มาตกเบ็ดแล้วล่ะ มาเที่ยวมากกว่า
น่ามากางแคมป์นอนนะ
โอ๊ยโอเค
ทางแคมป์
แต่เราไม่ได้เอาเต็นท์มานะถ้า น้องจะขอแม่ถ้าดูทีวันนอนเนี่ย วิวอ่ะ
เอาใหม่ ถ้าปวดยาก
แต่ต้องมากางเต็นท์นอนแต่นี้บรรยากาศบ้านมีไม่นอนมากางเต็นท์นอนเฝ้าบ่อปลา
ที่น่านอนนะเพราะลมเย็นมาก แต่ว่าไม่มีปลั๊ก ยุงกัดพอดี
ไม่ต้องจ่าย
เมื่อก่อนพ่อนอนแบบ
วันฝนจะตกไหม
โอเคไหม ถ่ายแค่นี้พอนะยาวแล้วเนี่ย
ไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับ
จะ10 นาทีแล้วลูก
ไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับ รอไปก่อน
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับประยุทธ์ลาออก
อย่าไปอย่างนั้นต้อง
3 นิ้วครับประยุทธ์ลาออก
อย่าไปชูตามนิ้วนะเกียรติตามนิ้วคือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ
หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวดีน่าจะได้แล้วมั้งเพราะว่าเรา
อุ้ย
หนักจังอะ
ติดอะไร
อุ้ย
ติดอะไรติดแล้วเหรอ
มองไม่เห็น คลื่นวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวงูมันจะชอบมาเล่น
ถ้าเราตกได้งูอ่ะหรือว่า
จกได้งูก็วิ่งคนละทิศละทาง
ไม่มีใครกล้าเตะหรอกกลับบ้านไปพ่อ
ผม
กลับบ้านนั่นนะ
ขอลาก่อนนะครับทุกคน
แล้วบอกอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดประยุทธ์ลาออกให้ด้วยนะครับ
อยากให้เขาลาออกไปไหนเขาอยู่ไปตา
เต้ถ้าเรามี
เขาออกทางที่ไม่มีคนอยู่ครับ
บ๊ายบายครับ กดติดตามและกด subscribe
กดติดตาม
ต้องรักลุงตู่แล้วลุงตู่ให้ตังค์งั้น
ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาตกต่อ
ตัวให้บาทเดียว
ฮะลุงตู่ให้ตังค์ต้องรักลุงตู่
ลูกตัวให้บาทเดียวนะ เต้รับทำไม
เรื่องของผู้ใหญ่อย่าไปสนใจเรียน
เฮ้ยอะไรเนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เอาขนม
หนังสือไป แค่นี้
กินได้ไหมอ่ะ
ต้องกินอันนี้ก่อน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ต้องกินอันหนึ่งให้หมดก่อนเดี๋ยว
อันนี้เหรอ
ไปแล้วนะน้องภู
ไปแล้วบ๊ายบายครับ
ไป
แป๊บนึงเดี๋ยวข้าเอาให้